ตอนเช้านะครับมาอู่ฮั่นเนี่ยต้องมากินอาหารรสเด็ดของที่เมืองนี้นะครับอ่า要一个三鲜豆皮和一个热干热干面
อาหารทั้งสองอย่างนี้นะครับพอจะแปลเป็นไทยได้ว่าบะหมี่แห้งร้อนแล้วก็ฟองเต้าหู้สามเซียนเป็นอาหารที่ต้องมาทานเมื่อมายังเมืองอู่ฮั่นนะครับโดยเจ้า 三鲜豆皮 หรือว่าเต้าหู้สามเซียนนี้นะครับวิธีการทำนั้นค่อนข้างจะซับซ้อน
ข้างในก็จะมีเต้าหู้นะครับ มีหมูนะฮะแล้วก็มี พวกผักดอง
เพื่อนๆดูสิครับเขาทำบนกระทะที่มีขนาดใหญ่มาก
อันนี้ก็เป็นวิธีการทำเรื่องการเมี่ยนของเขานะฮะต้องเอาบะหมี่ไปลวกก่อนนะฮะแล้วก็ใส่พวกซอสต่างๆนะครับ ใส่พวกเครื่องต่างๆ
บะหมี่เร่อกานเมี่ยนนะครับจะมีกลิ่นที่หนักๆของงาช่วยเพิ่มความอยากกินอาหารของพวกเราได้ดีเลย
รสชาติที่ผมบอกไม่ถูกนะครับ มันจะ มันๆนะฮะแล้วก็หนักแน่นไปทางของ งานะฮะกลิ่นงา
真的好香啊，全部都是芝麻的香味。
อืม อืม เร่อกันเมี่ยนเนี่ยถ้าแปลตรงตัวนะฮะก็จะแปลว่า ร้อน แห้ง มันนะครับเป็นอาหารที่คนอู่ฮั่นทุกคนนะครับนั้นทานนะครับ ถ้ามาเที่ยวอู่ฮั่นแล้วไม่ได้มากินเร่อกันเมี่ยนเนี่ยนะฮะก็หมายความว่ามาไม่ถึงอู่ฮั่นนะครับและเจ้า 三鲜豆皮 นี่ครับคนขายเขาบอกว่าจะมีเฉพาะแค่ในอู่ฮั่นนะครับ แล้วนี่ก็ผมมากินไอ้เจ้านี่ครั้งแรกนะครับ มันก็มีข้าวมีแป้งนะฮะแล้วก็มีพวกไส้ต่างๆนะครับ อืม กรอบๆนะฮะมีรสชาติของ ตัวซอสต่างๆ แล้วก็มีพวก เนื้อสัมผัสของพวกเห็ดแล้วก็หมูนะครับ อืม เป็นสิ่งที่ค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับผมนะถือว่าสำหรับผมว่ามันอร่อยมากเลยนะฮะ มันกลมกล่อมแล้วมันมันๆนะฮะ แล้วก็มีความเปรี้ยวของผัก ดองนะฮะแล้วก็มี ความ กรอบอร่อย มีความบอกไม่ถูกนะ มันต้องมากินเอง นะฮะ อืมแต่เวลากินเจ้านี้นะครับ ต้องเอาไส้ของมันนะครับ มากินกับ ไอ้ข้าวแล้วก็แป้งนะฮะเพราะว่ามันจะได้มันจะได้รสสัมผัสที่ครบถ้วนนะครับ ถ้าเรากินแค่ไอตัว ข้างนอกของมันอย่างนี้นะฮะมันก็จะจืดๆนะครับ ผม ต้องกินอย่างนี้นะ
ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวเมืองอู่ฮั่นห้ามพลาดที่จะลิ้มรสอาหารจากร้านเล็กๆริมทางแบบนี้นะครับเพราะนี่เป็นรสชาติที่คนท้องถิ่นเขานั้นกินกันและอย่าลืมติดตาม Akeinchina ไว้นะครับผมจะพาเพื่อนๆเที่ยวรอบประเทศจีนกันครับ